You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลองอาเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยครับเขาอัปเดตใหม่นะครับ ก็อันนี้เป็นอัปเดตเวอร์ชั่นภาษาไทยนะ หลังจากที่เราเล่นภาษาอังกฤษกันมาแบบยาวนานนะครับผม เรามาดูกันอันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้ามาที่ Play Store ก่อนนะครับ พอเข้ามาที่ Play Store นะครับ เรากดที่แอปและเกมของฉันนะครับ มันจะขึ้นมาให้อัปเดตนะครับ เรากดอัปเดตที่ตรงเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม แล้วก็รอดาวน์โหลดนะครับ ก็ถือว่าเขาเอาใจผู้เล่นไทยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเอาเป็นภาษาไทยเวอร์ชั่นภาษาไทยให้เลยนะครับผมในเกม ก็รู้สึกว่าจะฉลองพวกแบบว่า ไอ ดี เข้าเล่นเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่คนไทยรีไอดีเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาเลยเห็นว่ายอดมันเยอะนะครับผม เราลองมาดูกันว่าโหมดภาษาไทยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ One Piece Bounty Rush นะครับผม ช่วงนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากรอ คอได้นะครับกำลังโหลดอยู่นะครับผม โอเค กำลังติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูกันว่าเวอร์ชันภาษาไทยจะเท่ไหมนะครับ นี่ครับกดเปิดเลย แล้วก็อัปเดตเรียบร้อยนะครับ พออัปเดตมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับผม นี่ครับ อ่าพอกดอัปเดตเสร็จโอนย้ายข้อมูลประกาศอ่านี่ครับเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม ถือว่าเฟี้ยวเลยนะ เอาใจผู้เล่นไทยนะครับ แบบแต่ละอย่างบางทีภาษาอังกฤษมันเยอะนะครับ เป็นภาษาไทยมาเนี่ยมันจะเล่นได้ผมว่าง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็คนเล่นน่าจะเยอะขึ้นนะครับเนี่ยครับ กรุณาดาวน์โหลดข้อมูลเพื่อเริ่มเกมปริมาณ ก็ถือว่าภาษาไทยเขาพิมพ์ได้แบบว่าโอเคเลยนะสำหรับคนไทยนะครับผมช่วงนี้กดข้ามได้นะครับ อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับผม Wi-Fi ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตรวจสอบสามารถตรวจสอบไอเทมที่มีได้ รวมถึงขายไอเทมบางส่วนได้นะครับคำแนะนำต่างๆนะครับ จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับผม เหรียญตราสำหรับถ่ายโอน อ๋อพอภาษาไทยแล้วเขาใช้คำว่าเหรียญตราเลยนะครับ ฝึกพิเศษนี่อธิบายก็คือเล่นได้ง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาติดตาม Twitter ก็น่าจะถูกใจ ชาวไทยอย่างเรานะครับผมผู้เล่นไทยที่เล่นมานานแล้วนะครับแต่ว่าเจอแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ผมคนนึงก็ที่ไม่ค่อยแบบแข็งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะแต่ผมก็ เล่นมาเรื่อยๆนะครับแต่คราวนี้มีภาษาไทยมาแล้วมันก็ทำให้แบบว่าเราน่าเล่นมากขึ้นนะครับผม เราลองไปดูภายในเกมกันว่า เฟี้ยวไหมนะครับภาษาไทยในเกม อย่าลืมนะครับถ้าเข้าเกมเลยเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับต้องไปอัปเดตใน Play Store ก่อนนะครับย้ำอีกทีนะครับผมไม่งั้นเราจะไม่ได้ภาษาไทยนะครับ ต้องเข้าไปที่ Play Store แล้วก็ไปกดอัปเดตแบบเมื่อกี้นะครับเมื่อต้นคลิปนะครับผม นี่เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ การอธิบายอะไรต่างๆก็ขึ้นเป็นข้อความภาษาไทยหมดเลยนะครับ อ่าเป็นไงครับ แจ้งเตือนแต่ละอย่างก็เป็นภาษาไทยหมดละ ก็ประมาณนี้ครับ ของการเล่นภาษาไทยโอ้นี่ครับ แรงผู้เล่นนะครับด้านบนเป็นภาษาไทยหมดเลยสินค้าวางจำหน่ายแล้วนะครับรถเข็นภาษาไทย เปิดให้บริการครูด battle ทดลอง battle นะครับ โอ้โหก็อะไรที่เคยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับตัวละครอัปเกรดนะครับโซโล่นะครับแปลตรงตัวเลยนะครับผมพันธมิตรนะครับกิลนะครับ โอเค เรามาดูหน้า ตู้สุ่มกาชานะครับใช้คำว่ากาชาฉลองปล่อยเวอร์ชันภาษาไทยนี่นะครับกาชาตัวการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวโอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะครับก็คือแบบว่า ละเอียดเลยแต่ว่าแต่ละตู้ต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็เขาก็จะใช้เป็นชื่อแคมเปญภาษาอังกฤษปกตินะครับ แต่เนี่ยเป็นกาชาตั๋วเนี่ยยังเป็นกาชาของเวอร์ชั่นไทยนะครับอันนี้เป็นฉลองเวอร์ชั่นไทย ก็จะ เป็นภาษาไทยเลยนะครับเรามาดูในตัวละครอัปเกรดกันแก้ไขปาร์ตี้นะครับ เหรียญที่แลกของนะครับผมอ๋อที่ซื้อของอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นที่แลกของนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเลขอะไรจะเล็กๆลงนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับอ๋อนี่ครับใช้คำว่าอีกห้าร้อยเจ็ดเพชรอีกห้าร้อยใช้คำว่าอีกนะครับจะได้ดาวนะครับผม แก้ไขปาร์ตี้ ค่าพลังรวมตัวละครนะครับแต่เรามาดูสถานะพลัง อธิบายเป็นภาษาไทยไหมนะครับสามารถใส่เหรียญตา skill อ๋อ นี่ครับ ก็การอธิบายพลังต่างๆ เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ คราวนี้เราไม่ต้องมานั่งแปลเองแล้วนะครับผม skill แต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะครับ Counter Shock นะครับ skill แรกเมตรนะครับ นี่ครับ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นไทยถือว่าแจ่มเลย โอเคครับ วันนี้ก็วิธีทำภาษาไทยประมาณนี้ครับ ง่ายๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ